สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาสอนครับกับวิธีการทำน้ำอัญชันน้ำผึ้งมะนาวปั่นนะครับช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับดังนั้นเนี่ยเมนูนะครับที่ดับร้อนได้ดีมากคือเมนูปั่นนะจ๊ะเพราะว่าการที่เรากินของปั่นนะครับก็คือการกินน้ำผสมน้ำแข็งอ่อนๆเข้าไปครับอร่อยชื่นใจมากส่วนประกอบง่ายๆครับคือ1อัญชันนะครับ2น้ำผึ้งแล้วก็3มะนาว4น้ำแข็งโอเคครับมาเริ่มต้นการทำกันเลยนะครับอย่างแรกนะครับเราก็เทน้ำอัญชันนะครับลงไปในเครื่องปั่นนะครับประมาณ1แก้วนะจ๊ะ จากนั้นตามด้วยน้ำผึ้งจำนวน2ช้อนโต๊ะนะครับ1ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะคราวนี้ก็ตามด้วยมะนาวถ้าเกิดใครชอบมะนาวที่มันแบบเปรี้ยวๆนะครับให้ใช้ลูกใหญ่นะครับ1ลูกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครชอบเปรี้ยวน้อยใช้ลูกเล็ก1ลูกนะจ๊ะโอเคเทลงไป จากนั้นนะครับปิดท้ายด้วยน้ำแข็งครับเปิดไป โอเค here we go คราวนี้นะครับก็ปิดฝาแล้วก็ปั่นเลยอ้าว ต้องเสียบปลั๊กก่อนนะจ๊ะ เห็นไหมครับสีม่วงสวยงามเห็นไหมสีม่วงสวยงาม โอเคสีม่วงสวยงามมากเห็นนะ แล้วก็รินใส่แก้วครับผม นี่ เห็นไหมครับสีม่วงสวยงามครับเพราะปกติเราจะกินอัญชันกับ ที่ใส่น้ำแข็งใช่ไหมครับคราวนี้เราเปลี่ยนเป็นปั่นนะครับปั่นก็ได้แบบสีม่วงอ่อนๆสวยอย่างเงี้ยคราวนี้ดมกลิ่น แล้วก็กลิ่นมะนาวหอมออกมานะครับคราวนี้ชิมรสชาติ อร่อยครับเพราะสูตรของพี่อาร์เนี่ยใส่มะนาวเยอะนะครับเนี่ยโอ้โหใครที่ชอบรสชาติเปรี้ยวๆนะครับใส่กับสูตรเนี้ยมะนาวหนึ่งลูกใหญ่นะอร่อยมากแล้วก็มีรส ของอัญชันนะครับรสหวานอ่อนๆออกมาโอเคครับกลมกล่อมมากครับก็ จบการพาทำเมนูนี้ไปเพียงเท่านี้ครับลองกลับไปทำดูที่บ้านครับเมนูง่ายๆนะครับทำกินกันได้ง่ายๆนะครับและสำหรับคนนะครับที่กำลังสนใจนะครับอยากได้น้ำผึ้งนะครับพี่ก็จำหน่ายอยู่นะครับกับน้ำผึ้งนะครับตราพี่ชายกลางนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ของพี่เองนะครับกับราคาขวดเล็กนะครับขวดละ50 บาทนะครับผมโอเคครับก็จบการพาทำเมนูนี้ไปเพียงเท่านี้แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในเมนูหน้าครับ